สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ พื้นที่ไม่ต้องถมเลย แล้วพื้นที่นั้นก็ไม่ต้องทำรั้วเลยครับเขาทำเอาไว้ให้หมดแล้ว พื้นที่มีทั้งหมดเจ็ดไร่เป็นโฉนดครุฑแดง เขาขายไร่ละแปดแสนบาท ราคาต่อรองได้นะครับ พื้นที่นั้นไม่ต้องถมเลยนะครับ เขาได้ปรับ ทุกอย่างเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสวนเป็นสวนผลไม้ด้านหน้านั้นทำ รั้วทำประตูไว้ให้หมดแล้ว นะครับ พื้นที่สวยตัดหญ้าก็สวยแล้วครับ ก็จะมีส้มโอนะครับ แล้วก็มีต้นอันนี้ทุเรียนนะครับ โอ้ต้นทุเรียนต้นนี้ใหญ่มากเลยครับ ในแปลงก็จะมีทุเรียนหลายต้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นส้มโอ แล้วก็ต้น ยางนานะครับ มียางนาอยู่ห้าหกต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นะครับ อย่างก็บริเวณนี้ก็จะมียางนาแล้วก็ต้นนนทรี ยางนากลุ่มนี้ก็สามสี่ต้นแล้วครับ ก็จะมีต้นทุเรียนใหญ่เบิ่มเลย อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ส่วนในแปลงก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แหละครับ ก็จะมีส้มโอ ส่วนใหญ่จะเป็นส้มโอนะครับ ถ้าเราตัดหญ้าก็สะอาดนะครับ ส้มโอนี้เราก็มาแต่งเขาบ้าง ต้นไหนที่มันแก่แล้วก็แต่งแต่งตัดแต่งกิ่งมันก็จะแตกออกมาใหม่นะครับ ส้มโอเยอะเลยครับ ต้นส้มโอใหม่ๆก็มีต้นที่โตแก่แล้วก็มีนะครับ ก็เป็นสวนส้มโอ แล้วก็มีทุเรียนด้วยนะครับ ทุเรียนอยู่สี่ห้าต้น แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะมากมายเลยครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีมะไฟเหรียญทองนะครับ เป็นมะไฟเหรียญทอง ส่วนใหญ่จะเป็นส้มโอ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ พื้นที่แปลงนี้ แล้วก็มีต้นมะยงชิด อยู่สองสามต้น ต้นใหญ่ๆนั่นแหละครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ทั้งแปลงนี่เขาได้ทำรั้วเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับ เราไม่ต้องทำรั้ว ส่วนด้านนี้ก็จะมี ต้นมังคุดนะครับ ผลไม้เป็นผลไม้รวมทั้งแปลงนะครับ อันนี้ก็คือ มะยงชิดต้นใหญ่มาก ก็มีมังคุด สองสามต้น มีส้มโอเป็นหลักนะครับ อันนี้เป็นส้มโอเป็นหลัก พื้นที่ไม่ต้องถมนะครับ เสมอดีจังเลยครับ พื้นที่แปลงนี้ปรับได้ดีมาก แล้วก็จะมีต้น อันนี้มะยงชิดนะครับ ถือว่าสวยนะครับ พื้นที่แปลงนี้สวยเป็นโฉนดคุดแดง มีทั้งหมดเจ็ดไร่ เขาขายอยู่ที่ไร่ละแปดแสนบาท ราคาต่อรองได้นะครับ พื้นที่แปลงนี้นั้นด้านหน้าติดถนนลูกรังนะครับ เป็นหินคุก แต่พื้นที่แปลงนี้ห่างจากลาดยางประมาณไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายลาดยางไว้ให้ดูนะครับ ส่วนที่เราเห็นนั้นสีน้ำเงินนั้นคือเขาใหญ่นะครับ แปลงนั้นแปลงนี้สวยนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ทั้งหมดเจ็ดไร่ ขายสวนผลไม้ไร่ละแปดแสนบาทราคาต่อรองได้ นัดดูสถานที่ได้ทุกวันนะครับ หรือโทรมาปรึกษาที่ดินแปลงนี้ก่อนก็ได้ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นัดดูสถานที่ได้ทุกวันนะครับ